ที่จะ share screen นะครับ ก่อนที่เราจะมาคุยกันเรื่อง Authen เดี๋ยวทำความเข้าใจเมื่อกี้นิดนึงนะครับ ท่านที่ฟังน่าจะมีคำถามอยู่หลายอย่าง อย่างเช่นเรื่องของการ Authen แล้วก็การปิดสิทธิ์เนาะ แล้วก็เรื่องของจังหวัดนำร่องนะครับ คือตอนนี้ สี่สิบสอง จังหวัดนำร่องที่ที่เอ่อ ที่ได้ดำเนินการ เข้าสู่โครงการบัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยตามที่ทางคุณหมอภัสพรท่านได้แจ้งนะครับ ก็จะมีวิธีเรื่องของการที่เราเปลี่ยนรูปแบบของการที่ Authen ถ้า Authen เนี่ยถ้าเกิดพูดตามภาษาง่ายๆก็คือการยืนยันตัวตนก่อนการเข้ารับบริการ นะครับ ผู้ป่วยเข้าไปที่โรงพยาบาล ไม่ว่าจะนัดหมายหรือไม่ได้นัดหมายนะครับแล้วก็ ใช้บัตรประชาชน ที่ต้องพกไปที่สถานที่ราชการหรือว่าที่โรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับ ก็นำบัตรประชาชนเสียบเข้าเครื่องบัตรสมาร์ทการ์ดแล้วก็ทำการ ยืนยันว่าทางผู้ป่วยได้เข้ามาที่โรงพยาบาลนี้แล้วนะครับ พอเป็นโครงการบัตรประชาชนใบเดียวนะครับหรือสามสิบบาท รักษาได้ทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นรูปแบบที่เราเรียกว่าการยืนยันตัวตน ยืนยันสิทธิ์หลังการเข้ารับบริการนะครับ ถ้าเกิดว่า โรงพยาบาล มีการให้บริการกับทางฝั่งของข้าราชการ นะครับจะเข้าใจมากขึ้น ข้าราชการเนี่ย เวลาที่เข้าไปรับบริการพอรับบริการเสร็จเขาจะไปที่ทาง ส่วนมากจะเป็นการเงินหรือว่าไปรับยา เราก็ไปทำการที่เขาเรียกว่าปิดสิทธิ์นะครับเป็นปิดสิทธิ์ ที่ ก่อนที่จะกลับบ้านนะครับก็คือรูปแบบก็คือ พอเป็นจังหวัดนำร่องเข้าโครงการบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ก็เปลี่ยนจากการยืนยันตัวตนก่อน ไปเป็นหลังก็คือ คุณก็เข้าไปทำการรับบริการเลยแล้วก็หลังจากรับบริการเสร็จนะครับก็ทำการปิดสิทธิ์ฉะนั้นการออกแบบเรื่องของการปิดสิทธิ์เนี่ยก็ออกแบบได้หลายแบบ จะไปไปปิดสิทธิ์โดยตู้ kiosk ปิดสิทธิ์ผ่าน เอส เอส นะครับที่เชื่อมโยงข้อมูลกับทางสปสชนะครับยังไงก็ต้องเสียบบัตรอยู่แล้วนะครับ kiosk ตู้ kiosk ก็ยังไงก็ต้องเสียบบัตร แล้วก็ไปที่ฝั่งของการเงิน ความแตกต่างระหว่างก่อนและหลังมันต่างกันยังไง การออกแบบของการส่งข้อมูลที่ยืนยันตัวตนหลังการเข้ารับบริการเนี่ย พอหลังเนี่ยแสดงว่าเรารับรู้แล้วว่าเขาเข้าไปทำกิจกรรมอะไรนะครับ ระบบของ Hospital Information System เนี่ย หรือว่าระบบของทางโรงพยาบาลเนี่ยจะรู้ว่าให้บริการกับผู้ป่วยรายนั้นไปอย่างเช่น ไปเจาะเลือด ไปอะไรต่างๆนานานะครับ ก็จะมีการสรุปเรื่องของจำนวนเงิน ที่ต้อง เรียกเก็บหรือจำนวนเงินที่ ต้องมาเรียกเก็บกับทางสปสชนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกข้อมูลเรื่องของ ยอดเงินเข้ามา แล้วก็ visit number ที่จะต้องนำมาในการที่จะส่งเบิกในทีหลังนะครับ อันนี้เราเรียกว่าการยืนยันตัวตนแสดง การยืนยันแสดงตนหลังการเข้ารับบริการ ซึ่งหลังๆมาสปชก็มีการที่จะ เชื่อมโยงข้อมูลกับ เอช ไอ เอส ต่างๆนะครับ ที่ในหลายๆโรงจะทราบอยู่แล้ว รวมถึง มีการไปเชื่อมโยงกับทางธนาคารกรุงไทย ไปขอใช้เครื่อง อี ดี ซี กับทางฝั่งของกรมบัญชีกลางเพื่อได้ใช้กับทางสิทธิบัตรทอง นอกเหนือจากเรื่องของสิทธิข้าราชการที่ทางกรมบัญชีกลางเขามีอยู่แล้วด้วยนะครับ อันเนี้ยจะเป็นตามข้อตั้งแต่ ขวามือ นะครับ ประชาชนดำเนินการเอง kiosk smart card ที่จริง smart card ก็เหมือนกับการประชาชนยื่นบัตร smart card ให้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็เสียบ นะครับ หรือว่าตัว ไลน์ Application หรือว่าตัว Mobile Application ต่างๆ มันมีข้อหกนะครับ ข้อหกเนี่ย เอ่อ จะเป็นการพิสูจน์ตัวตนหรือ Authen แบบเดิมที่เราคุ้นเคย หรือที่เราเรียกว่าการยืนยันตัวตนก่อนการเข้ารับบริการ ก็คือเหมือนเดิมเลย ประชาชนเข้าไป ท่านให้ประชาชนยืนยันตัวตนก่อน โดยที่ตรงเนี้ย เราก็ไม่รู้ว่า เขา ถ้าเกิดนัดน่ะรู้ หรือว่าถ้า walk in เข้ามาเราก็จะไม่รู้ว่าเขาจะไปที่คลินิกไหนนะครับ ก็ทำการยืนยันตัวตนก่อนเลย authen ด้วยวิธีต่างๆที่ผมจะพูดถึงต่อไป หลังจากนั้นก็ ท่านก็ส่งเคลม ภายในช่วงเวลาณวันนั้นที่ประชาชนเข้าไปรับบริการ อันเนี้ยจะเทียบเท่ากับการปิดสิทธิ์ หรือการยืนยันตัวตนหลังการเข้ารับบริการตามประกาศ ทุกอย่างเลยนะครับ อ่ะอันนี้ทำความเข้าใจถึง ถึงตรงนั้น ตั้งแต่วันที่ สิบหก ตามที่ท่านวิทยากรก่อนหน้าบอก สปช.จะมาขอให้ทุกท่านใช้สมาร์ทการ์ดนะครับ เพื่อใช้ในการยืนยันตัวตน หรือถ้าท่านปิดสิทธิ์อยู่แล้ว ท่านใช้สมาร์ทการ์ดอยู่แล้ว ในหน่วยการนำร่องที่ส่วนมากเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์ มีการสอนหรือว่าทำการที่จะอบรมกัน ตลอดนะครับ รวมถึงประสานกับทาง vendor ที่ท่าน ใช้บริการเพื่อที่จะให้การบริการของท่านเนี่ย มัน smooth แล้วก็ราบรื่นที่สุดนะครับ โอเค ถ้างั้นผมขอ ย้อนไปที่ตัวของ อ่า การยืนยันตัวตนเนาะ เดี๋ยวไปกันช้าๆนะครับ ไปกัน อ่ะยืนยันตัวตน อันนี้เป็นการยืนยันก่อนเข้ารับบริการ ถ้าตามประกาศ ก็คือพอยืนยันตัวตนเสร็จท่านก็ส่งเบิกเคลมไปในวัน นะครับ เรามาเน้นกันที่ตัว Smart Card นะครับ คือจริงๆเนี่ยการพิสูจน์ตัวตนหรือ Authen ในปัจจุบันเนี่ยท่านทำได้หลายวิธีนะครับ ตั้งแต่ใช้ตัวหน้าเว็บ อี อาร์ เอ็ม นะครับ ผ่านตัวของ ยู ซี ยู ซี Search แล้วก็เสียบบัตรเข้ามานะครับ หรือใช้ mobile นะครับ Authen by เอช โอ หรือว่าตัว ไลน์ นะครับ หรือว่าตัวเว็บที่เราสนับสนุนเรียกว่าเป็นแนะนำหลักๆก็คือตัวที่เป็นเว็บที่เราเรียกว่าชื่อว่า New Authen หรือว่า authen service dot h o dot go dot th นะครับ ตัวนี้ก็จะมีทั้ง Kiosk แล้วก็ตัว mobile ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดตัวนี้เป็นหลักนะครับ แต่ว่าจะเน้นที่ตัวของ Smart Card นะครับอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นตัว Journey ต่างๆ ตอนนี้เราจะเน้นที่ Smart Card นะครับ ส่วนอันอื่นเนี่ยถ้าเกิดว่าจำเป็น อย่างน้อยก็ต้องใช้ Smart Card ของผู้ปกครองของญาตินะครับ หรือสุดท้ายถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มพิเศษจริงๆ อย่างเช่นกลุ่มพระภิกษุผู้ต้องขังหรือว่าเด็กในสถานพินิจอันนี้อาจจะจำเป็นจะต้องใช้บัตรประชาชนของเจ้าหน้าที่ก็ก็ว่ากันสำหรับกลุ่มที่เป็นกลุ่มพิเศษ แต่ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยปกติทั่วไปที่เข้ามาเนี่ยต้องพกบัตรสมาร์ทการ์ดหรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยควรจะใช้บัตรสมาร์ทการ์ดของผู้ปกครองหรือญาตินะครับในการที่เสียบบัตรแทนและระบุความสัมพันธ์ว่าท่านเป็นอะไรกับผู้ป่วยรายนั้นนะครับ หรือท่านใช้ mobile ก็ได้นะครับ mobile ไปดาวน์โหลดเลยทั้ง iOS แล้วก็ตัวของ Android นะครับ แนะนำไม่ใช้ Android Android เนี่ยเอ่อพอพอท่านถือมือถือนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับการออกไปข้างนอกด้วยนะครับ นอกโรงพยาบาล มันจะมีมันจะมีเครื่องอ่านบัตรสมาร์ทการ์ดแบบที่เป็น Type C ท่านเสียบเข้ากับบัตรเอ่อท่านท่านเปิดตัวระบบตัว mobile application ตัวนี้ แล้วใช้ตัว Type C ที่ที่เป็นตัวเครื่องอ่านบัตรสมาร์ทการ์ดเสียบเข้ากับโทรศัพท์ ท่านก็สามารถที่จะ authen ได้ผ่านมือถือแล้ว หรือเอ่อเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาหน่อย ก็คือตัว Thai ไอ ดี ตัวของมือถือตัวเนี้ยแอปพลิเคชันมือถือตัวเนี้ยสามารถที่จะ gen คิว อาร์ Code Thai ไอ ดี ออกมาได้ แล้วให้ประชาชนที่มีแอป Thai ไอ ดี และยืนยันตัวตนกับทางกรมการปกครองแล้ว กดมาสแกนผ่านมือถือของท่านของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ข้อมูลของบุคคลผู้ป่วยที่สแกนจะวิ่งเข้าสู่ระบบ เข้าสู่มือถือของท่าน และท่านก็ไปกดยืนยันยืนยันตัวตนและ authen ได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องถ่ายรูปอะไรนี้ผมไม่พูดนะเพราะว่าวันนี้เขาพูดถึงเรื่องของสมาร์ทการ์ดนะครับอ่าเน้นเน้นเรื่องของสมาร์ทการ์ดโอเค แล้วตรงเนี้ยหลาย ๆ ที่ผมเคยเคยเคยใช้กันแหละสปชมี เอ พี ไอ ตัวหนึ่งให้สำหรับการที่สามารถที่ท่านจะ get ค่านะครับ ของการที่ authen กลับไปเก็บที่ เอช ไอ เอส ของโรงพยาบาลท่านได้นะครับ โอเค อันนี้เป็น journey นะครับ ตัวที่ต้องทำคือตัวสีเขียวๆนี่นะครับ ไอ้ที่สีตรงเนี้ย มันมันมันอาจจะสุ่มเสี่ยงนะครับ ตามที่ผู้เข้ารับบริการที่วิ่งเข้ามาเพื่อจะ authen นะครับ ก็มีสองทาง มีบัตรแต่ไม่มีบัตร แต่เราจะเน้นตัวการเสียบบัตรสมาร์ทการ์ดก็คือมีบัตรประชาชน มีประชาชนแล้วก็เสียบบัตรสมาร์ทการ์ดก็ยืนยันตัวตนผ่านหน้าเว็บของสปสชได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาเลยอันนี้จบ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีบัตร ไม่มีบัตรคำว่าไม่มีบัตรเนี่ยคำถามคืออ่ามีผู้ดูปกครองหรือผู้ดูแลมาด้วยไหมนะครับ ถ้ามีผู้ปกครองผู้ดูแลมา เสียบบัตรผู้ปกครองผู้ดูแลก็ต้องเสียบบัตรเหมือนกัน ถ้าเป็นผู้ปกครองที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย ของเด็กท่านนั้นนะครับ สมมติว่าเด็กอายุต่ำกว่าเจ็ดปี อันนี้ไม่มีปัญหาเลย สปชจะเช็คว่า พี ดี ของคนที่เสียบบัตรคนนั้นเนี่ย เป็นบิดามารดาหรือไม่ผ่านฐานของทะเบียนราษฎร์นะครับ ฐานตัว Birth Registry นะครับ แล้วจะขึ้นให้เลยว่า โอเค ท่านเป็นผู้ปกครองของน้องนะ ของน้องคนที่จะทำการเอ่อมา authen นะครับ ก็วิธีเนี้ยผมว่าน่าน่าจะโอเคนะครับ หรือว่าถ้าเป็นญาติก็ต้องบอกว่าเป็นลุงป้าน้าอาพี่ป้าอะไรต่างๆนะครับ หรือท่านจะใช้ยืนยันตัวตนผ่านตัวของ Authen by เอช โอ ที่เป็น Mobile Application ลองกดดาวน์โหลดได้นะครับ ผ่านตัว Android อ่า Google นะครับ ตัวตัวตัวของตัวตัวผ่านมือถือนะครับ เดี๋ยวจะมีแนะนำด้วยนะครับอันนี้อันนี้ อันนี้ใช้งานผ่านตัวเว็บ New Authen ที่ผมบอกนะครับ ตัว authen service dot iso dot go dot th slash authen code นะครับ จะต้องไปดาวน์โหลด มันจะต้องมีตัวตัวโปรแกรมเล็กๆ ตัวหนึ่งที่ลงที่เครื่องของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องโน้ตบุ๊กเครื่อง พี ซี ต่างๆ เพื่อใช้ในการเชื่อมโยงกับตัวของเครื่องอ่านบัตรสมาร์ทการ์ดนะครับ ท่านลงตัวนี้ที่เราเรียกว่า eForm Agent นะครับ เราก็ทำการ start มันขึ้นมา start service ตัวนี้มันขึ้นมา มันจะเป็นรูปตัวอักษรตัว S ข้างล่างนะครับ ตัว S ที่มันจะเป็นตัว S สีเขียวๆ มันจะขึ้นมา S ที่ไม่ใช่ซูเปอร์แมนนะครับ เป็นเป็นเป็นเหมือน smart card agent ตัวที่จะบอกว่าอ่ะมันมันขึ้นมาแล้ว มันจะอยู่ตรงด้านล่างขวาตรงนี้นะครับ พอเสียบทุกอย่างเปิดเข้ามาล็อกอินเข้ามาด้วย username password นะฮะ จะส่วนมากจะใช้เป็น username password เดียวกับที่ที่ท่านใช้ส่ง อี เค มาส่ง เอ่อเว็บ ดี เอ็ม เอส ต่างๆ ก็เข้ามาตัวหน้าเว็บนี้ได้ นะครับ เนี่ยครับพอเข้ามาแล้วก็ยืนยันตัวตนด้วยแบบสมาร์ทการ์ดตรงนี้ มันจะอ่านเครื่องบัตรสมาร์ทการ์ดพอกดตรวจสอบเวลาเราเสียบบัตรประชาชนเข้าไป เขาก็จะขึ้นข้อมูลตรงนี้ออกมาให้นะครับ พร้อมรูป นะครับ ถ้าถ้าจะจะดูรูปก็คลิกตรงนี้ ถ้าไม่เอาถ้าถ้าไม่อยากเห็นรูปของ ของของประชาชนก็ติ๊กออกแต่ผมว่าก็ติ๊กไปนะครับ จะได้เช็คว่าคนที่ให้บัตรเรามาเนี่ย หน้าเหมือนกันหรือเปล่านะครับ โอเค อ่ะ เมื่อกี้นี่ไม่มีอะไรเลย พอขึ้นมาปุ๊บ เราก็เลือกตัวของ เอ่อประเภทงานอุเทนข้างล่าง ซึ่งปกติก็จะเป็นยืนยันตัวตนโดยแบบการเข้ารับบริการ ไอ พี โอ พี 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 อยู่แล้วนะครับ รับบริการทั่วไป ก็กดกดเซฟนะครับ เพื่อยืนยันตัวตนเข้ามาได้เลย นะครับ หรือที่ผมบอกว่ากรณีที่เป็นเป็นตามที่เมื่อกี้ท่านวิทยากรก่อนหน้านะครับ อาจารย์ได้ได้แจ้งไว้ว่า เด็กอายุเจ็ดปี เด็กอายุต่ำกว่าเจ็ดปี พระภิกษุ เอ่อ ผู้ต้องขังผู้ที่อยู่ในการดูแลของทางกรมราชทัณฑ์หรือที่เราเรียกว่าสถานพินิจ นะครับ ต่างๆกลุ่มนั้นก็ ก็ยืนยันตัวตน แทนโดยผู้รับรองนะครับ จะเป็นทางฝั่งของผู้ปกครอง ผู้ดูแลหรือผู้รับรอง นะครับ น้องอายุต่ำกว่าเจ็ดปีเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีผู้ปกครองใหม่ ฉะนั้นผู้ปกครองพบบัตรไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็ ใส่ พี ดี ของของเด็กนะครับ หรือว่า แล้วก็กดค้นหาก็จะมีข้อมูลขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเสียบบัตร เสียบบัตรผู้ปกครองนะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ มันจะขึ้นแบบเมื่อกี้ ก็ตรวจสอบบัตร แล้วก็ทำการยืนยันตัวตนนะครับ ก็กดบันทึกตรงนี้ก็จบแล้วนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่า ยังไม่มั่นใจจะกดบันทึกล่าง แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะเดี๋ยวลืมนะครับ ถ้าเกิดบันทึกตรงนี้นิดเดียวจบสิ้นแล้วก็กดบันทึกยืนยันส่งได้เลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือยืนยันตัวตนแบบแทนนะครับ ก็ เวลาเสียบบัตรผู้ปกครองหรือผู้ดูแลหรือญาติที่มันแทนเขาก็จะขึ้นมาข้อมูลอย่างนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับว่าว่าใครเป็นคน ทำการยืนยันตัวตนแทน ปกติแล้วถ้าเกิดว่า พี ไอ ดี นั้นพบว่าเป็นผู้ปกครองเป็นบิดามารดามันจะขึ้นตรงนี้ ให้อัตโนมัติเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ดูแลหรือว่าหรือเป็นญาติก็จะต้องเลือกความสัมพันธ์ข้างล่างนะครับว่า เป็นอะไรกับทาง น้องนะครับ ผมเน้นเจ็ดขวบเพราะว่าเขาเขาบอกว่าเด็กอายุต่ำกว่าเจ็ดปีไม่ได้มีไม่ได้พกบัตรประชาชนก็ก็ก็ใช้ยืนยันตัวตนแทนนะครับ โอเค แล้วก็ทำการ เลือกประเภทตรงนี้นะครับ แล้วก็ กดบันทึกส่งได้เลยนะครับ โอเค เมื่อกี้เป็น ถ้าถ้ามีบัตรก็ง่ายถูกไหมถ้ามีบัตรก็ก็ ก็เสียบบัตรแล้วก็กดยืนยันตัวตนเลย ก็ไม่น่าที่จะ ลำบากอะไรนะครับ ต่อไปจะเป็นเมนูเรื่องของการค้นหาประวัติ Authen นะครับ ก็จริงๆมันจะมีเมนูค้นหาประวัติสามารถที่จะ search ประวัติของการ Authen ของของคนคนนั้นได้นะครับ ว่า เอ่อเคย authen ไปแล้วหรือยังนะครับ หรือว่าจะใช้ เอ พี ไอ ดึงข้อมูลจากสปชก็ได้นะครับ โอเค ออกรายงานก็ได้นะครับ ออกรายงานของการ authen ก็เลือก เลือกช่วงเวลาแล้วก็ทำการออก หรือว่าจะ search ตาม พี ไอ ดี ก็ก็ได้นะครับ โอเค ส่วนอันนี้นี่ในหลาย ๆ ที่ใช้นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นพันแห่งแล้ว สไลด์ตัวนี้ก็น่าจะเก่าไปแล้วนะครับ ก็เราเรียกโปรแกรมตัวนี้ว่า เอช โอ Secure Smart Card Agent นะครับ เป็นตัวที่เชื่อมข้อมูลกับทางโรงพยาบาล ตรงแอปพลิเคชันโรงพยาบาลตรงนี้ในการแสดงเรื่องของหน้าจอนะครับ เป็น ยู ไอ แสดงผลในเรื่องของการ interact กับตัวของผู้ป่วย นะครับ ก็ เอ่อส่วนมากจะทำเป็น kiosk ตู้ kiosk หรือเป็น station ที่เป็นมีหน้าจอแล้วให้ประชาชนมาเสียบบัตรเอง ตรงนี้ประชาตรงนี้โรงพยาบาลจะเป็นคนจัดการเองนะครับ แล้วก็เชื่อมเข้ามาที่โปรแกรมของสปช ซึ่ง ถูกบังคับให้เสียบบัตรสมาร์ทการ์ดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี token key ของแต่ละโรงพยาบาล แล้วตรงนี้จะวิ่งเข้ามาที่สปชนะครับ ตั้งแต่การตรวจสอบสิทธิ์ การยืนยันตัวตนนะครับ นะ อ่ะ อันนี้ก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีคู่มือต่างๆ ที่สามารถที่จะให้ท่านดำเนินการในการที่จะพัฒนา เชื่อมข้อมูลกับทางสปชได้นะครับ ในการทำเป็นตู้ kiosk อัตโนมัติในการที่จะให้ทางประชาชนสามารถที่จะเข้ามา เอ่อ authen ด้วยตัวเองนะครับ เรียกว่าอย่างนั้น มีทั้งโซน test และโซน production ให้ทดสอบนะครับ ตอนนี้ก็จะถ้าเป็น Windows ก็จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Linux ก็จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง ก็คือจะใช้ได้ทั้ง Windows และ Linux ตาม ในตัว Operation System ที่ท่าน เอ่อ เอ่อ deploy ลงไปที่เครื่องเครื่องนั้นนะครับ โอเค เนี่ยครับ มันก็สามารถที่จะดึงข้อมูลจากจากจากบัตรสมาร์ทการ์ดได้ หรือว่า หรือว่าทำเอ่อ อ่านบัตรแค่อ่านบัตรเท่านั้น พอพอดึงข้อมูลมาแล้วก็วิ่งกลับเข้ามาที่สปชแล้วก็สปชก็ response ข้อมูลตรวจสอบสิทธิ์ของเขากลับไป แล้วท่านก็สามารถที่จะ ทำการยืนยันตัวตนเข้ามาได้ หลังจากที่ท่านทำการตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะครับ อันนี้เป็นเป็นข้อมูลที่ ที่สปชคืนไปนะครับคืนไปก็ ข้อมูลก็จะจะมีครบถ้วนนะครับ รวมถึงตัวที่เป็น Master Hub หรือว่าเครือข่ายหน่วยบริการด้วยนะครับโอเค เอ พี ไอ ตัวนี้เป็น เอ พี ไอ คืนค่า ผมจะพูดคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็มี เอ พี ไอ ตัวหนึ่งสำหรับที่สามารถที่จะยิง พี ไอ ดี เข้ามา แล้วก็คืนค่าข้อมูลกลับไปนะครับ ก็ get มันจะเป็น เอ พี ไอ ตัว get นะครับ get ค่าข้อมูลกลับไปได้ ตรงนี้ก็ ก็เอ่อ จะแนะนำให้ ให้ไม่ get ค่าข้อมูลจากโปรแกรมตัว Secure Smart Card Agent เมื่อกี้นะครับ แต่ขอให้มาใช้ตัวนี้แทนนะครับ เพราะตัวนี้จะเร็วกว่านะครับ โอเค ตัวนี้ก็ ถ้าเกิดสนใจก็ลอง ดาวน์โหลดไปดูนะครับ จะได้ข้อมูลที่คืนค่ากลับไปนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะมีเอกสารอะไรต่างๆ ในการที่จะคืนค่ากลับไป ก็จะมีข้อมูลครบถ้วนครับ สิทธิ์เรื่องของข้อมูลของผู้ป่วยต่างๆ แล้วก็